เปาเปาหลบหน่อย
โอ้ดีใจมาก กลับไปอย่าลืมเลี้ยงกะเพราหมูกรอบ ครับ จะรอ
แม่ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีแรงมีกำลัง
Congratulations، مبروك.
ร้องไม่ค่อยออกครับเพราะว่า เลยเป็นคนร้องง่ายยากเลยครับถ้าไม่มีอะไรมา
อะไรอ่ะ
ดูใจครับ
เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยครับเข้าเส้นชัยต้องมานั่งลุ้นสถิติตัวเอง
ก็ผมเห็นสถิติที่หนึ่งที่เขาเนี่ยเขาก็ประมาณ
อ่า
9.9 ไม่ 7 ก็ 4 ครับเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้ห่างเขามากรู้สึกว่าแบบ
อ่า อ่า
มีโอกาสลง 9 อะไรเงี้ยครับแต่พอผลออกมาก็ไม่เป็นไรครับเราก็ใกล้เคียงกับ
อืม
9 มากสุดแล้วก็รู้สึกดีใจมาก
วันนี้ครับในรอบ final ออกตัวเป็นยังไงบ้าง
ภายนอกก็ถือว่าโอเคครับแต่ก็ยังช้ากว่าเขานิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอพยายามตั้งรับได้ก็พยายามขึ้น
พอใจไหม
แบบว่าคิดแบบว่าวิ่งให้ไม่เกร็งที่สุดครับวิ่งแบบเรื่อยๆ
ตอนแรกเห็นบอกว่าในรอบ final เนี่ยมองว่ายังไม่ใช่เป็นของตัวเองไม่ได้วิ่งไปแบบในแบบของตัวเองรอบจริงเป็นไงมันเป็นของตัวเองไหม
ก็เกือบเต็มรูปแบบครับแต่ตอนไปก็รู้สึกว่าอาจจะมีเกร็งนิดหน่อยเพราะว่าเราก็อยาก
เออ
ได้สถิติลงมาหน่อยนี่ครับใช่รู้สึกว่าผ่อนคลายมากกว่ารอบรองครับ
อ่า เรายังเหลืออีกสองรายการครับพุทธไงบ้างเราวางแผนยังไง
ก็อยากจะฝาก แฟนกีฬาชาวทุกคนเข้าฝากเชียร์ผมแล้วก็รุ่นพี่ทีมชาติทุกคนครับก็เราก็ยังมีแข่ง4x100ในวันถัดไปครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมมี200เมตรก็อยากจะฝากเชียร์ผมแล้วก็ รุ่นพี่ด้วยครับที่เขามีแข่งก็อยากจะผมก็พยายามทำดีที่สุดครับ
บิวครับ 200 เมตรเนี่ยเป็นระยะของเราเลย เราตั้งเป้าคาดหวังไว้ยังไงบ้าง
ก็เหมือน100 เมตรนะครับไม่กดดันตัวเองก็คือ ขอให้ติดเหรียญแล้วก็ทำใจติดเองให้ดีขึ้นแค่นั้นพอครับ
ได้เหรียญเงินวันนี้อยากจะบอกอะไรกับครอบครัว
ก็อยากจะขอบคุณครอบครัวแล้วก็ทำที่มาคือแม่ครับที่มาเชียร์ตั้งแต่ซีเกมที่แล้วมาถึงตอนนี้ก็มาเชียร์กันก็อยากขอบคุณแม่มากครับแล้วก็อยากบอกว่ารักแม่มากครับ ขอบคุณครับ
โอเคจ้าขอบคุณครับ คุณทำไหมครับ
แม่ค่ะเหรียญเงินของน้องบิววันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โหสุดยอดมากๆเลยค่ะเกินคาดเกินคาดค่ะเกินคาดน้องทำได้ดีมากวันนี้
เป็นเอเชียนเกมครั้ แรกของน้องด้วยค่ะ ก่อนมาคุณแม่ได้คุยกับน้องไว้ว่ายังไงบ้างไหมคะ
ก็บอกน้องว่าให้ทำเต็มที่ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคาดหวังทำให้สุด วิ่งให้มัน ค่ะ วิ่งให้สุดแค่นั้นพอค่ะ
จังหวะที่น้องเข้าเส้นชัยนะ moment นั้นความรู้สึกของคุณแม่เป็นยังไงคะ
ความรู้สึกบรรยายไม่ได้เลยค่ะคือสุดยอดจริงๆสุดยอดค่ะภูมิใจมากๆค่ะ
คุณแม่ครับจากวันที่น้องบิวเจ็บวันนั้นคุณแม่ก็อยู่ในเหตุการณ์สู่วันนี้ครับบรรยากาศมันแตกต่างกันยังไงความสุข
แตกต่างกันมากเลยค่ะในวันนั้นคือรู้สึกว่า คือสงสารน้องอะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่น้องทุ่มเทมาคือวันนั้นคือรู้สึกว่า คือมันดาวอะค่ะความรู้สึกคือมันแย่มากๆค่ะแต่วันนี้คือปลดล็อกมากคือเรา
วันนี้ปลดล็อกแล้ว
ยิ้มแบบกว้างๆได้แล้วหัวเราะได้แล้วค่ะ
เมื่อกี้น้องแอบแซวคุณแม่บอกว่า ผมว่าแม่ร้องไห้แน่เลย
โอ้ยวันนี้แม่สตรองแล้ววันนี้ลูกแม่ทำได้ ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกลูกชายคนนี้บ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าคือภูมิใจในตัวเขามากๆเลยค่ะ คือสุดยอดสุดยอดจริง ๆ เกินคาดค่ะ เกินคาด
ยังเหลืออีก2อีเวนต์ค่ะ 200 เมตรกับ4คูณ100ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่โคความพร้อมเชียร์ค่ะกองเชียร์ตอนนี้
พร้อมพร้อมมากๆค่ะ แม่นี่พร้อมเกินร้อยค่ะ ขอให้ลูกคือไม่ต้องกดดันนะคะทำให้ดีที่สุดค่ะ วิ่งให้สนุกค่ะ